ดึงแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วโอ้ ปลาปาก
โอ้เดี๋ยวไปกุมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่ที่มาสุโขทัยครับพี่น้องฝนก็เริ่ม ลงเม็ดแล้วพี่น้องลิ้นละวาเนี่ย จะปลาสิเป็นจังได เป็นไงบาทแรก หัวเสียบมากเลยพี่น้องเลย โอ้ยมีแต่ปลาหน่อยพี่น้อง ขาเมดครับ มีแต่ปลาหน่อยเลย ไปพี่น้อง
เน้อมาแล้ว หนึ่งตัว
ตัวนึงพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกแห้งขึ้นแล้วครับ ดักเอาพี่น้องฝนก็ลิ่นๆครับผม
โอ้โอ้ไปแล้วหมดหมดหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่น้อง โอ้สี่ตัวหาตัวครับบานนี้
ไปหลายตัว
ตึบตึบตึบอันนี้ปลา
ไปแบบ
พี่น้อง ไปบักหลายตัวนึงพี่น้อง
ไม่ทันมัน
ดักเอาครับดักเอาฝนกะลิ้นฝนกะลิ้นพี่น้องเว้ย มันตรงแม่ทั้งผมยังสิเข็นครับพี่น้อง ฝนลิ้นลิ้น บรรยากาศก็ อย่างที่เราพี่น้องเนี่ย ครึมๆเลยครับ ตกพ่อกี่ข้านี่ครับตกพ่อให้นอนเว้นนี่นะ พอยังสิเป็นงานอยู่ครับผม มารอบละสี่ตัวหาตัวนี่ ต้องโดนดักเอา
มันกระบวนจุบจับจุบจับมันกระบวนจุบจับจุบจับ
ไป
ไปยังอ่ะ
ปลาหน่อย
ปลาซิวอ่ะ
ไปจระเข้ยังปลา หายไปอีกแล้วพี่น้อง
หายแล้ว
ยังเหลือพี่น้องยังเหลือยังเหลือ
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาตะเพียนด้วยนะ
ปากนะพี่น้องปลาปากนะ อันโดดกระโดดสูงโพด แมนอยู่ในย่อ
ดึงแล้ว
แม่นบ่
นั่นดิ <laughs> อย่าตึงๆ
ก็มาคล้องนี่บ่ผิดหวังพี่น้องตัวปลาครับ ตัวงามขนาดพี่น้อง ปลาสร้อย ตัวใหญ่ครับคล้องนี่ เป็นยังไงพี่น้องรอบนี้ย่อ ตีงบ่
ดึงแล้ว
ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้วครับ
อืม
โอ้โหตัวปลาพี่น้องเลย มันจะงาม
ปลายังไรมัน
ๆฮะไปมาเขาย่อนี่
โดดแล้ว
ไปเลยพี่น้อง
หมด
โอ้ตัวเดียวพี่น้องเลย เสียงก็สูงสูง
มันไม่ได้เทียง
ปูน
งัดกว่าจะพ้นน้ำ
ติดดีพี่น้องมันไปแปบนะ นี่ ปลาไอ้ ที่เดินหน่อย
โดดไหม
ตัวเดียวโอ
โดดไหม
้ ไอ้พี่น้องยังเหลืออยู่ครับผม
<laughs>
ยังพอได้ค้างงัดอยู่ครับตัวนึง
ปลายังนะฮะ โดด โดด เออ
พี่น้องเอ้ย ท่านรุ่นกระโดดกระโดดให้โดดอย่างเดียว
<laughs> มันไม่โดดสักที <laughs> อยากรู้ว่ามีปลาไหมเหมือนมันไม่มีปลาเลย
มันตึกๆอะพี่น้อง มันมีปลาอยู่หรอแต่ว่ามันโอ้โหปกติว่ามันสิหลายปลานี่นะครับผม รอบนี้ก็ได้6 ตัวครับโอ้ยปลาสอย รุ่น3 เส้นนะครับ เออปลามันปลาเนี่ยก็บวนดีพี่น้องนะ
ปลาบุบบับบุบบับอยู่
ปุบปับปุบปับเพิ่งสิมาเขาย่อบ่พี่น้อง มาแต่ก่อนยี่โซก็มาโดดโซ่ครับ
<laughs>
มาเบิ่งรอบนี้จะสิมีหยังมา โดดโซ่บ่ หรือมา ดึงย่อตูตูไปเลย
ดิ้นทึมทึมทึมอยู่ในยอ แต่น้อยตัวนะที่จะดิ้นอยู่ในยอ
มันไม่ได้โดดเลยพี่น้อง มาดินในย่อนี่ครับ บ่ค่อยผ่าน ตัวอีกบ่รอบนี่โอ้มือพี่น้อง
โอ้โอ้
มันปลาเด้อ
<laughs> ไหลทึดนี่
โชคดีอาจสิพอปลาใหญ่พี่น้อง
โดดแล้ว
เฮ้ย เจ้าพาพี่น้องเอ้ยก็สิงัด
<laughs>
อย่ามีหลายตัวนะ
เห็นยอขามันตึกกันละ
สุดมันเป็นปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย
เห็นขายอมันสั่นแล้วอะ
แค่รุ่นเอาว่ามันสิจักโตขนาดนั้น
นี่มาหลายตัวบ่
ฝนก็โอ้ยลิ้นนี่พี่น้องเอ้ย
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนี่ เห็นบ่ตรงนี้
เม็ดมันเป็นบ่เป็นเม็ดปลาเลยพี่น้องเนี่ยเม็ดฝนมันลิ้น ฝนลิ้นกับปลาก็ติดดีอยู่ครับตั้งแต่ อาจสิบ่หลาย
<laughs>
โต
ทีละตัวสองตัวก็ยัง
ตัวละตัวสองตัวก็พอได้อยู่ได้พี่น้องบ่ฮ้อนครับบรรยากาศบ่ฮ้อนนะ อันแดดๆก็คือสิบ่ไหวแล้ว อันนี้ว่ามันครึ้มก็พอสู้ได้อยู่พี่น้อง แต่วันตกแห้งคือต้องกลับแล้วครับ อย่างบ่สบายนะเรื่องของเรื่อง อ่ะเบิ่งติ ยอดติงบ่ เบิ่งนำกันพี่น้องยอดติงบ่
บ่ นั่นนี่สั่นดึดดึดดึดอยู่นี่
สองตัว
ไฟแปบ
ไปแบบ
ดินแรงเลยนะไฟแปบ
เกี่ยวยิงได้บายจังซี่
อ๋อ
รถไปอีก
ดวงพุ
เอาไปทอดพี่น้องไปแปบครับแซ่บดีครับ กินมัดโตไปเลย
ดึงแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วโอ้
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วโอ้ ปลาปาก
โอ้เดี๋ยวปลากุ้มพี่น้องปลา
เอาปลากุ้มมาน่ะ
เอ้ยปลากุ้มใหญ่พี่น้อง ไปเลย มันไปตัวหนึ่งอยู่ว่าหันเลย
บ่ ไปเหรอ
อยู่หัวมุมมันนะตัวนั้น
เดี๋ยวหัวมุมมันกระแทกลงไปอยู่ดิ
แล้วก็ก้าวลงไป เว้ยแน่เลยว่ามันปลาป่าพี่น้องเอ้ยรอบนี้ ปลากุ้มใหญ่ครับ ไข่เต็มท้อง เอาฝนก็เริ่มดิ้นปลาก็เริ่มติด
เสื้อกันฝนมี
แต่กันฝนมีพี่น้อง
ลมก็มี
บอกมันตกเต็กนี่ละเมฆก้อนนี่ละเนี่ยมันขึ้นแห้งครับ
เงาดำๆได้เอาย่ามาหลบฝนแถวนี้
พอใส่ตรงนี้มันไม่แห้งปานใดดอกพอดิ้น นี่พี่น้อง เม็ดฝน
เม็ดฝนทียิบนะ
เริ่มไหม้แล้วบ่า บ่ตกตามเงาสิดอก ย่อพ้นน้ำเลยพี่น้อง ติงบ่
โอ้
โอ
ปื๊ดโดดไหมเอ้า
้
<laughs> สองตัวเลย
เอาโดดปานกับไปย่อมโอ้ย
คิดว่าแต่อยู่แล้วนะไอ้ตัวนี้
กระโดดโพด
โดดคักโดดเนี่ย
ตัวอื่นก็ย่อมมีตัวนี้ดิเสียดาย
ยังโดดออกมาได้อยู่ เอาตกแรงขึ้นล่ะ
มาตกเงาตาม มันก็ โล่งอยู่ครับ
ยามดิเปียกน้ำ มาดึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อู้ อู้
โอ้ย แต่ละบาทแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย
เอามา
มันซ่อนครับตัวปลาขาว ฝนดิ้นมากปลากระติดดีพี่น้อง นี่ตัวงามพี่น้องเอ้ยใส่3 เซนนะครับรอบนี้ก็ได้อยู่9 โตพี่น้องรอบนี้
บูน่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ตั้ง9 ตัวพูนะ
ได้9 โตพี่น้องละ
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆ
ตัวปลานะ เริ่มแห้งอื่นแล้วพี่น้อง
ไหนบอกตกตามเงาไง
เดี๋ยวก็ไปยังไป
หันปากมันมาทางนี้มันจะได้เทง่ายอ่ะ หัน หมุนอีกรอบนึง เอออย่างนั้นก็ได้นะ
ข้างาใหม่พี่น้องเลย ฝนตกปลากระ พอจังสิมันก็เป็นมีแต่มีเป็นแห้งมีแห้งยัดพี่น้องพอจังสิ ยอติงมันติงแล้วยอติงแล้วเหลือบ่เหลือบ่
ยืดแล้ว โอ
โอ้ยเอาหาโตหาโต
้ ไปสอง
ต่ำย่อแต่ละบาทพี่น้องเลย
สั่นสะเทือน
ผมว่ามีปลาติดพี่น้องแต่เอาบ่ทันนะครับ มันงัด ก็สิพ้นนี่นะบ้องเอา
มันสูง
มันสูงพี่น้องมันสูง ต้องให้มันย่อมันเป่งก็น่าจะงัดครับให้มันงัดทุกรอบทุกรอบบ่ไหวพี่น้องปวดแอวครับมันสูงครับผม ขนาดงัดซ้ำหนึ่งยังเศร้าหาบอ่ะเนี่ย บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้สิพี่น้อง อย่างตอนแรกมันบ่ค่อยมันบ่ติดเลยครับผม
ถอดใจแล้วเดี๋ยวนะ
ว่าสิกลับอ่ะเด้ แต่ฝนเริ่มรินมาก็ ปลามันก็เริ่มไหม้เรื่อยไปไหม้เรื่อยพี่น้องมาก็ติด จังซี่ครับที่ในคลิปนี่ครับพี่น้องโตสองตัวเนี่ยมันเทออกมาแบบ ฝูงใหญ่ เงียบเลยพี่น้องรอบนี้ เอา ดักเอาอีกครับ
อ๋อเงียบไปเลย
หายไปแล้ว
อย่าหายไปเด้อกลับมาก่อน ดึงหืม โดดไหม
ปลานี่ไปให้พี่น้อง โอ้ยปลากินเด็กก็ตัวบ่หน่อยเด้อ
ไม่ให้โดดนะ
โดดคัก ฮะ
โดดไหม คิดว่าไม่มีปลาแล้วโดดเสยเว้ย โดดคักโดดเนี่ย ใส่เสื้อกันฝนไหม นั่น โอ้ <laughs> งัด งัดซะรุนแรงเลย
งานพี่น้อง
ลอยฟิวเลยอะ
หน่อย
เดี๋ยวกลางร่มก่อน คิดว่ามันจะตกตามเงาบอลแมนได้นี่ โอ้ ไฟแปบไหม
ไอ้แปบเต็มแล้วพี่น้องรอบ ตีตัวครับ มีแต่ปลาอีแปบ
And you let her go.
โอ้ปลาอะไรวิ่งออกไปเลย ปลาสร้อยหายไปใช่เหรอ
ประมาณ ก็ดักเอาพี่น้อง ฝนก็เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นละบาด ปลาใหญ่กับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีครับ มันหลงเขาย่อได้บ่ ตรงแต่ปลาอีแปบมาอยู่บ่มันนี่ ปลาซอยก็ได้ปลาซอยก็ได้
ปลาสร้อยกันมา
แต่ว่าถือว่าเกินคาดพี่น้องนี่ว่าติดดีครับเนี่ย จะเป็นโล่แล้วครับเนี่ยตัวมันตัวใหญ่ครับปลา นี่รุ่น3 เส้นนะฮะ แต่อีกครับก็สิกลับแล้วพี่น้องฝนมันตกแห้งแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจึงมาลุ้นกันต่อครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับผมฝนเริ่มร่วงแห้งแล้วครับ